เจ็ดวิธีชะลอความแก่ให้อ่อนกว่าวัย เรื่องความชราที่มาเยือนนั้นเป็นไปตามวัยก็จริง แต่หนุ่มสาวสมัยนี้กลับแก่ก่อนวัย ถึงเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่าทุกอย่างนั้นอยู่ที่ใจ เคล็ดลับเหล่านี้ได้มาจากนายแพทย์พันศักดิ์ สุรฤกษ์ สูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วิธีที่หนึ่งคือ ต้องไม่อยากแก่ ต้องตั้งใจคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาไว้ และต้องปฏิบัติควบคู่ไปทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ สอง มีใจเป็นหนุ่มสาวตลอด คือ รักอิสระ มองโลกในแง่ดี และที่สำคัญมีความหวังเสมอ หรือการคบเพื่อนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นวิธีการที่ดี สาม ลดความเครียด เลิกเอาคิ้วผูกโบกันได้แล้ว ลองยิ้มให้มากขึ้น ถ้าไม่รู้จักยิ้มอย่างไรก็ลองยิ้มกับกระจกเงาที่บ้านดูสิ สี่ ออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายกันอย่างน้อย สิบห้า นาทีก็จะดีนะครับ ห้า กินอาหารต้านความชรา พยายามเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย เช่น พืช ผัก ผลไม้ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ หก นอนหลับให้เพียงพอ เราควรจะนอนให้เพียงพอกับร่างกาย การนอนให้เพียงพอที่ดีที่สุดควรนอนก่อนสี่ทุ่มจะดีที่สุดครับ เจ็ด วิธีสุดท้าย ความรัก ความรักเท่านั้นที่จะช่วยให้คนสดชื่นกระชุ่มกระชวย ทั้งความรักของคนหรือสัตว์ ก็จะช่วยให้เราหัวใจเบิกบานได้ ครับ ขอบคุณครับ